นี่หนึ่ง
นี่อะไร
เฮ้ยไปคือที่พัก5:30ออกลูกไปซ้อม
กระเป๋ากระเป๋า
เดี๋ยวเราจะรับน้องนะคะ รับน้องไอ้ก๊อตรับน้องใหม่
นี่เราพี่แบงค์ไง
หมู
โรงแรม เทวันดาราบีช ตรงนี้ครับ ได้แล้วครับ
มาชมห้องเลยครับ
แอบชมห้องครับ ให้พี่นุกนำชมแล้วกัน โอ้โหมีสระว่ายน้ำส่วนตัว
สวยงามมากครับ
ต้องจัดเตียงแยกกันครับ
ทำไมครับ
เพราะว่า
แจ๊ะ
ไอ้แจ๊คครับ ทั้งกลทั้งกัดฟันครับ นาฬิกาปลุกแล้วก็
ดินด้วย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
นาฬิกาปลุกแม่งก็ไม่ปิดครับ
คือตอนแรกแยกกันคือจะนอนกอดกันเพราะว่ารักกันครับ
ไม่ต้องมาใกล้กูไม่เอาครับ
ดินด้วยป่ะพี่
โอ้โห จะเหลืออะไรครับ
ไม่ครับไม่ครับ ผมแค่ตั้งนาฬิกาปลุกเฉยๆครับ
เตียงเล็กพอไป
เออ เตียงเล็กอ่ะ
นอนกอดกันครับ
อย่ามายุ่งครับ อุ้ยจะวิดีโอคอลหาลูก
พาชมชั้นสองหน่อยครับ
ไป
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 ไปเดี๋ยวเธอ
ให้พี่นุกพาชมชั้นสองครับ
ชั้นสองสวยกว่าครับ
มันมี3ชั้นไม่ใครอยู่เลย
สวัสดีครับ
โอ้โห
นุกคุณมาทำไม
พาทัวร์
พาทัวร์พาทัวร์
แฟนๆอยากชมห้องว่าพี่ๆอยู่กันยังไง
สวัสดี
อ๋อนี่มันบ้านใครบ้านมันเลยนี่หว่า
ไม่ใช่บ้านผมผมมันเช่าอยู่
อ๋อ ฝั่งนู้นก็จะมีอีกหลังนึง
โดดน้ำได้ครับตรงนี้โดดน้ำได้
โดดเลยได้ไหมตอนเนี้ย
เดี๋ยวผมโดดโชว์ นี่โดดน้ำได้
อ่ะ พี่อินโดดโชว์เลยครับ
ไม่เอาผมไม่กล้าโดด
ไปพี่เอ็มเดี๋ยวผมลงไปนะ
เฮ้ยถ้าไม่ลึกนี่พี่โดดจริงไอ้ถ้าไม่ตื้นพี่โดดนะ แต่กูกลัวมันตื้น
ไม่ได้ผมนอนกับเกม
พี่กลัวมันตื้น
ไปเลยแล้วกัน ลึกอยู่พี่
ถ้าระดับอกอะ
หนึ่งหลังมี3ชั้นครับ
สามชั้นนะครับ
เมื่อกี้เช็คเดินลงมาจากชั้น 3
แต่ต้องลงตรงๆนะ ลงดิ่งไม่ได้นะ
พี่ว่าตรงนี้ติดทะเลใช่ไหมพี่
ใช่แล้วข้างหลังเป็นทะเล อ้าวปีที่แล้วอินไม่ได้มาเหรอ
ชั้นที่สาม
ไม่ได้มา
หนึ่งสองสามชั้นแต่ละชั้นไม่เหมือนกันเลย
อ๋อปีที่แล้วเราก็นอนโรงแรมนี้ครับที่เรามาประจวบ
ไม่อยู่
ชมชั้น3กันต่อ
ขออนุญาตนะครับ
โอ้โหพี่โน้ต พี่โน้ตมีความลับอะไรหรือเปล่า
โอ
อุ้ยตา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 ย
้ ไม่เหมือนกันเลยอะสามชั้น
อ๋อขอชมหน่อยครับ นี่เป็นชั้นที่3ครับผม
ผมคนดีไม่มีความลับอะไรปิดบังใครหรอก
ไม่มีความลับครับเมื่อกี้พี่แชมป์ชิงช่อง
อย่าดูตอนผมแก้ผ้าก็
<laughs> อุ้ย ครับ เป็นอย่างนี้ครับ หลังหนึ่งก็จะมี3ชั้น3 ห้องนอนห้องละ2คนนะครับ
เกมครับ เกม
นอนตึกไหนวะ
ถัดไปพี่
ห้องนี้เป็นพี่โน้ตกับพี่แชมป์ เหนื่อยไหมครับพี่แชมป์เดินทางกี่ชั่วโมงครับเนี่ย
โอเคอยู่ครับ ประมาณเราออกมากี่โมงครับ9 โมง
ครับ 9:30
9 โมงครึ่งก็แวะกินข้าวแวะอะไรด้วยก็5 ชั่วโมงได้อยู่
5 ชั่วโมงไม่เหนื่อยมาก
ไม่เหนื่อยมากครับ
นิดเดียวนิดเดียวจะตายแล้ว
ครับ ฝากอะไรถึงแฟนๆชาวประจวบหน่อยครับ
ก็ฝาก ช่วยมาดูแมตช์กระชับมิตรเยอะๆครับ ช่วยมาเชียร์ BURIRAM UNITED เยอะๆแล้วก็ เดี๋ยว เจอกันครับมาถ่ายรูปมาเชียร์กันครับ
โอเคครับพี่โน้ตมีไหมครับ
เหมือนกันครับผม
เหมือนกันครับพี่แชมป์เจอกันแน่นอน
เจอกันแน่นอนครับเต็มที่แน่นอน
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โห หาคลื่นเหรอ โอ้โห ออกมาจากห้องก็จะเป็นนี่ครับ ทะเลสวยงามครับ โอ้ทะเลสวยงาม โรงแรมนี้สวยจริงๆครับอยากให้แฟนๆได้เห็น เทวันดาราบีชรีสอร์ท นี่ครับ มาละคู่หนึ่งครับ
Hey, same hotel last time, huh?
Yes.
Yes?
Last year.
Yes. Ei, é o mesmo lugar.
เป็นโรงแรมที่เรามาพักปีที่แล้วครับ ดิโอโก้จำได้ครับ